โอ้กลับจากโรงพยาบาลเรามาตกปลาต่อครับ ตกปลาตกปลา บ่อลอยไหลเก่าแล้วครับมื้อนี้วันจันทร์คนน้อยใส่ล่ะ โอ้อยู่ทางไหนเนาะซุ่มสร้างขี้เมาเนี่ย โอ้นี่ไอ้ เป็นไงได้บ่ปลา ในคู่บ่
โอ้ย ปลาถามในพานบักหลายที่พูดอ่ะ
ปลาบักหลาย
บักหลายเลยที่พูดอ่ะ
ในคู่บ่มีบ่
ใน
ว้ายยังนี่
กูเนี่ยมันปลาคนละปลา
ปลายังกินได้
เออปลาพูดอ่ะ
ไอ้ตัวนี้
หัวหน้าที่จัดการนี่พูดอ่ะข้างในพูดอ่ะ
นาตีได้หลายแล้วบ่พ่อแล้วบ่พ่อลาไป
ไม่พอแล้ว
ปลายังเอาปลายังเนี่ย
ตะเพียนหาโลตกน้ำแล้ว
ตะเพียนโอ้บ่อร่อยเลย
ดึงมาเบิ่งว่าเป็นไหน เป็นไหน
ปลาตะเพียนแม
ไม่ใช่แค่คน่เดียวนะ
มึง ใส่ปลาตะเพียนไหมปล
บริการ สี่สามคนนะ
าตะเพียน โอ้ อันนี้มาตกปลา อันนั้นยังบริการบ่นะ
บริการนี่บริการนายพรานอยู่เนี่ย
ตาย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 
เอาลงน้ำแน่น่ะมันนี่ตายก่อนน่ะ
โอ้ดีรุดแต่ปากเฮียซะเนาะ รุดน้ำนี่กอปากของเฮีย
เปียกมั้ยเนี่ยน่ะ
โอ้ย ไป
โอ้ยเฮียมันไม่มาทำอะไรพวกนี้มึงนี่ ใส่
ปาดไปดู
นี่มึงยังไงของมึงวะ
ขายนี้ขาย
โอ้เป็นโลตัวนี่พอโลวะโลพอดีแล้วเนี่ย
ใครเตรียมทองอันเนี้ย โล
ใส่งามใส่งาม
ใครเตรียมทองอันเนี้ยเนี่ย
มันกลางหลายบ่คือปลาเลยวะ
นี่ลาบแซ่บเลย
คือกันนะกับปลาตะเพียน
เนอะ
น่าจะปลาตะเคียนเลย
คือกันกับปลาตะเพียนแต่มากลางหลายดิ
กระบอกปันได
แดดลมลมตกเราไปกลับไอ้เราก็เบิดแล้วบ่
เฮ้ยเราเหลืออยู่เนาะ
เออพอไปแดดลมลมตกไปเบิ่งกันนะผลประกอบการเนาะ
ก็เรื่องนี้ก็ได้จับแล้ว บ่ค่อยได้ดอกบ่หมาน
ไป บ่หมานโอ้ยมาตกกันยังบ่หมาน
ตัวมันเป็นประโยชน์ได้ร่อนอี
ป๊อด แม่ไม่กินหมดติบัดนี้
แมงกูจนซ้ำ
<laughs> เปิด
ปลาตะเพียนนั่นประมาณ
ตาลงมาดู
เราจะปลาตะเพียน
ปื๊ด
เดี๋ยวมือชีพดีเนาะ ผมบอกชีพเรียนเนาะนี่ก็ได้
เปิดกลับแล้วครับกลับแล้ว แม่งบาทนี่กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว บ่หน่อยว่าหลายแล้วครับประมาณจักพอ10บ่วะ10ขึ้น
มา15 โลอ่ะ
ไปเอาไปสั่งครับบัดนี้
ปากมาเที่ยวไทย
หูขาด้วยพี่
ไม่จับหัวน่ะเออนั่นแหละเทเลยจับขาหัวมันเท
ไม่เป็นไร เอา จะมาจับ
โอ้ยใส่
โอ้เต็มถังพอดี
เป็นชาวพอดี
ถัง18 ลิตรบ่นี่เต็มอาญะพอดี
20โลไปแล้วนี่
ถัง17 ลิตร18 ลิตรเต็มพอดี
เดี๋ยวด้วยเอาฝาปิดไว้เอาใส่นี่คันนี้
นี่วันนี้คนเนี่ย
เอาปลาปากหมูมาดู
ล่างกัน
ตอนสองพี่ตอนสอง
เอาทางที่ทางสีเหลืองเลยเหรอ
เอา
ยัง
เอาตะไคร้พี่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
นะ
เดี๋ยวตัวนี้มันจะนอนกัน
ได้
โอ้ยตกเพียได้กินอยู่เป็นเดือนตัวนี้
ไปจังเลย
เอาเที่ยงมันนี่ทอดทับปลาแล้วครับบัดนี้
นี่จับนี่
เอาอันนี้ออกมาดิ ปลานี่ออกมาดิเอาว่าปลาในเอาวะเอามาแยกมาดิ
ตัวใหญ่แล้ว
แยกออกไปทั้ง
เอาปลาในออกมาดินี่ หนึ่งโต
ปลายางเบลถงอยู่หันมาอยู่เลย
ไปอีกตัวไหนมันใส่หลายแท้
อยู่ข้างองค์นะข้างแข้งนะ
โอ้แล้ว
ปลาในเขาที่แยกใส่ถุงให้
โอ้ขัดใส่ขัดใส่ขัดใส่
เดี๋ยวปลาได้เขาที่แยกใส่ถุงใส่อยู่ไม่เลยใส่ก็ได้ ใส่นี่เลยไม่ใส่นี่
ครับครับครับ
จะหาแนวยิงไว้นี่
หาแนวไว้จะทอดครับเดี๋ยวจะเอาไปซ่อม
เว้ยมันขาดนี่ว่า
หาแนวทอดหาแนวทอดบ่อลอยไรครับ
มันไว้
เอามาอันผมนี่ที่ว่า ของที่บ้านนี่3 โลอ่ะ
ไปทำ
จับมือจับมือ
ลุยจับ สองถุง
นี่
ถุง
ใส่ประมาณ
ตัวเดียวไม่ใช่เหรอพี่
โลเกินเกือบ2ครับตัวนึงอ่ะ
สองถุง
นี่ปลาในอ่ะ
นี่ มีแต่ขายเลยตัวนี้
นี่จะใคร จับหน่อยเดียวเมื่อกี้ได้ซ้ำเลย
สองตัวพอดี
สองตัวประมาณ3 โล
นี่ครับ
โอ้
ปลาในเขาเรียกปลาในเลยดิ เรียบร้อยครับอันนี้ ไปสั่งเนาะบ่อนี่เขาสั่งออกเนาะโลละบาทก็ติด
30
โล30ครับบ่อนี่โล30
เลยนี่ไปเลย
พอแล้วครับเอาหลาย โอ้จักโลตั้งกระดับ14 15โลครับ อันนี้11ปลาใน3
ไปได้3 โล
3ละ
เดี๋ยว
เบ็ดขั้นเดียวครับ ปลาประมาณจัก200กว่าโตน่าจะถึงนะ
303
<laughs> ไปลาบแรงไปลาบแรงครับไปลาบแรงเลย เด็ดปลาลาบแล้วครับ เด็ดปลาลาบแล้วครับขังใส่ออกซิเจนไว้ครับให้เชฟฟองลาบสู้กินมาแรง จ่าย